เพื่อนนิสัยไม่ดี เรามาเรียนวิชาคอมกันไหม เราขอนั่งกับพี่สไปร์นะ
เรานั่งกับโฮซันนาเอง ไปกันเถอะโฮซันนา
อ้าวหัวหน้าห้องบอกหน่อยสิ
ห้องไม่มาค่ะ
ก็ได้
หัวหน้าห้องขอโทษนะครับที่ผมมาช้าไปหน่อย ฮ่าวิชาคอมมีใครจะมาแย่งที่นั่งกูไหมต่อยตาย นี่เยสไปแกแย่งที่นั่งฉันเหรอ
นะออมเราไม่ได้แย่งเหนื่อยใจกับออมสินจัง
นี่แย่งที่นั่งฉันทำไมเยสไป
ถ้าเกิดออมมีปัญหาแบบนี้เราจะไม่เล่นกับเธอแล้วนะ ไปกันเถอะพี่สไปร์โฮสนาหมูแฮมเราไปกันเถอะ
นั้น
ศิลปะสนุกมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เราวาดรูปยีออมสินกันไหม
อ๋อ
ถึงวิชาศิลปะแล้วนี่ ต้องตามไปดูก่อนดีกว่า อ้อยตายจริงใครมันโยนลูกบอลมาแถวนี้วะ ให้เธอครูให้มาตาม
โอ้ยตามอยู่นั่นแหละ ตามตื้อคนอื่น
มึงนะ จะเลิกตามพวกกูได้ไหม กูรำคาญมึงแล้ว
ครับนักเรียนหัวหน้าห้องบอกครับ
หมดทำความเคารพ ตรงนี้ดีกว่า
ไปไหนจ๊ะ นี้ครูจะมาทำแบบ เรื่องเกี่ยวกับขยะสังคมกันนะครับ ขยะสังคมไหม
เดี๋ยวมันก็เข้ามาในห้องค่ะ
มาแล้วจ้า นี่ ที่นั่งกู กูนั่งด้านหน้า
จริงขยะสังคม
ครูจะมาสอนเรื่องคำพูดของเด็กกันนะจ๊ะ ไหมครับ
หมดทำความเคารพ
คุณครู
มันไปหรือไม่ก็ด่ากลับก็ได้นะครับครู
ฮ่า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 
เงียบปากเลยนะเนี่ยขยะสัง
นี่มิโก้ตอบได้ไหมจ๊ะ ห้องของหนูมีขยะสังคมกี่คนครับ
มีหนึ่งคนค่ะ นั่งอยู่ด้านหลังค่ะ
ขอบคุณนะมิโกะเลิศมากเลยแก
มากเลยมิโกะมิโกะด่ามันเลย ฮ่าขยะสังคม ขยะสังคม
กูได้แล้วนะ เยสไปเยรองหัวหน้าเยดำ
กูข่าวกับมึงอีกค่ะสเลอ
นี่ ถ้าแกหูปากได้เลยนะนี่หัวหน้าห้องสมเพศ หน้าด้านตอแหลเหี้ย
อีกระเทยหน้าบาน โอ๊ย โอ๊ย รู้สึกแล้วนะว่า
ไปให้เข้าตัวเองจ้ะ
เวลาพักเที่ยงแล้ว ไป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 ถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว ไปกินข้าวกัน
ตัดถึงเวลาพักเที่ยงแล้วเหรอ ควาย
ไปกินข้าวดีกว่า อุ๊ย ดีนะเอาเงินมา100 บาท อุ๊ยออมสินนะพูดยังไงให้พ่อตัวเองเนาะ
อร่อยมากเลย พามาเลี้ยงอีกนะมิโก้
ออมสินนะไม่น่ากินกับมันเลย
ให้กินไว้เนี่ย
เป็นสับลูกอีก้อยจังกินสับตัวเฮี้ยแน่ๆเลย
มีเพื่อนแล้ว
โกอีพวกเสลออีพวกกะหรี่หน้าด้านตอแหลหี
ท้อกับเยขยะสังคมที่โรงเรียนนั้นจริงๆเลย นะจ่ายตังค์จ่ายตังค์นะคะ ชาว่ายน้ำมาเรียนว่ายน้ำหรอ
แล้วชุดว่ายน้ำเราอยู่ไหนเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปถามให้
ว่ายน้ำฉันเด้อ
แฮมหวังว่าจะมีโจรมาขโมยหรือไม่ก็เป็นคนอื่นก็ได้นะ
นั้นปะ ห้องนั้นใช่ไหม ไอหมาชุดว่ายน้ำกู
ไม่ได้ชื่อหมานะเราชื่อออมสินนะเรียกเป็นเพื่อนกันเลยนะ
เพื่อนแกยะโสโครกคุ้นๆนะของหมูแฮมเหรอ
บ้าชุดว่ายน้ำกูโง่สมอง
มันไซส์เล็กนะเรารู้
ออกไปเดี๋ยวนี้นะพวกส้นตีนกะหรี่ออกไป
มีชุดว่ายน้ำสำรองมาให้แกใส่ แกคงชอบแน่ๆ อย่าไปสนใจเยออมสินเลยดีกว่าขี้ขโมยตามพ่อตามแม่มันหรือพ่อแม่
ไปเล่นน้ำกันไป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 เล่นน้ำไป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 เล่นน้ำ
เล่นน้ำกัน
โอ้น้ำนี่น้ำคลองนี่สกปรกมากเลย
กะหรี่ไปแล้วหรอกูจะได้เล่นน้ำ
ไปทำไมอ่ะมิโก้
จะให้ขยะสังคมกินหรอมั้ง <laughs> ชิงช้าดีกว่า
อุ๊ยสระน้ำน้ำคลองเหรอเนี่ยกูไม่เล่นหรอกโสโครกไว้ให้สำหรับอีโฮซันนากับพวกกะหรี่นั่นเล่นจ้ะ นี่แน่ผลักเลย
ผักโก้โอ้ย
หมูแฮมเจ็บไหม พี่สไปร์ไปส่งที่โรงพยาบาลกัน
ฮ่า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 แกล้งเยฮันนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ไปปล่อยพี่ลงเดี๋ยวนี้ชิงช้าสูง เฮ้ย อีหมามึงออกไปดีรำคาญหน้าไม่อาย
ก็ได้
ไอ้ฮันนี่ โอ๊ยตายแล้วเพื่อนเรา
เชิญเด็กชายออมสินเข้าห้องปกครองได้ครับ ขอเชิญเด็กชายออมสินเข้าห้องปกครองเลยครับ
โอ้ยอีบ้าทำไมกูต้องเข้าห้องปกครองเหรอเนี่ยหรือว่ากูผิดอะไรอยู่เฉยๆได้เข้าอีกสมเพศเนี่ย
เนี่ยเจ็บไหม ไปเรียกออมสินมาเร็วๆสิพี่ไปนะหนูจะเล่าให้ฟังนะคะคุณครู
เฮ้ยเป็ดสไปซ์มึงเล่ามาเลย
ไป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 ห้องปกครองห้องปกครองกัน ใช่ไหมคะ ตอนนั้นน่ะออมสินน่ะจะผลักหมูแฮมตกสไลด์ตกชิงช้าค่ะ หนูมีหลักฐานนะคะ คุณครู
เออแล้วไงต่อบอกครูมาเดี๋ยวนี้เลยนะเออเออเออแล้วไงแล้วไง
สินก็เลยหมั่นไส้หมูแฮมเพราะหมูแฮมได้ของเยอะกว่าคนอื่นค่ะ
คำนี้มาพูดมาจากไหนคะเยมิโกะบ้าเปล่า อย่าเสลอนะจ๊ะ
โอ๊ย ออมสินหุบปากเราเกลียดเธอ เงียบปากไปเลยนะ
งั้นเดี๋ยวครูตรวจความเรียบร้อยอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮันนี่ หายแล้วเหรอ
ไปขอบคุณนะที่พี่ช่วยหนู
พี่สาวของออมสินไหมเนี่ย พี่อุ้ม หนูมีอะไรจะบอกนะ คือออมสินมีปัญหาอีกแล้ว
แกล้งเพื่อนทำไมฮะ ไม่นิสัยไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวครูจะฟ้องผู้ปกครองของเธอ
เอาหมูแฮมมาแกล้งผมก่อนนี่ครับครู
โอ้ เยออมสินแม่งมีปัญหาตลอดเลย
พี่ออมมีปัญหาตลอดเลยนะ
ปัญหาอะไรไม่ทราบจ๊ะ
ออมทำไมมีปัญหาแบบนี้ล่ะ โรงเรียนนี้แม่ส่งมาเรียนนะไม่ได้ส่งมา
ออยตาย มีปัญหาเลยเหรอครับคุณแม่
มึงอะ มีปัญหาที่โรงเรียนกับหมูแฮมใช่ไหม ต่อไปนี้กูให้มึงลาออกจากโรงเรียนนี้
แม่ไม่ชวนพี่ออมสินมากินเลยเหรอคะ
ไปเถอะนะลูกให้มันตักข้าวมากินเอง
เฉาก๊วยดีกว่า สนุกจังเลยนะเฉาก๊วยอีอี
มาเลยครับแม่
รู้สึกสงสารพี่ออมสินจังแต่ดีนะไม่สงสารสมน้ำหน้าโดนแม่ด่าเคลียร์เลยค่ะ คุณแม่เคลียร์เลย
หาอีกแล้วนะ เธอมีปัญหาจริงๆเลย โอ๊ยตายมีปัญหาเหรอ
พี่ออมสินโดนแม่ดุไว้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 ฮ่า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 เล่นมือถือดีกว่า
ไอ้เงียบปากไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ไม่ชอบ
แชทมาแชทเด้ง ขอเชิญให้ออมสินลาออกนะคะ อุ๊ยพิมพ์แชทดีกว่า แอบพี่ออมพิมพ์ดีกว่าอุ๊ยพิมพ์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  พิมพ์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 นี่แน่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 แล้วอุ๊ยพี่ออมไม่เห็นหรอก งั้นเรากลับบ้านก่อนนะมิโก้ แล้วเรากลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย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 
อุ๊ยสมน้ำหน้า มีคนโดนแม่เคลียร์
แม่คะหนูขอยืมเล่นมือถือได้ไหมคะ
อยู่กับพี่ออมจ้ะลูก
พี่ออมสินหนูขอยืมมือถือเล่นหน่อยสินะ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 
ไม่มีเป็นมีปัญญาหาเองนี่ไง โทรศัพท์พี่สองเครื่องเลยนะ
หนู